สวัสดีค่ะ อาจารย์อาร์ตนะคะ เป็นมะเร็งเต้านม คือตรวจเจอจากการคลำดำเนินการรักษานะคะตามแผนปัจจุบันเลย หมอก็เอาชิ้นเนื้อไปดูนะคะ ก็รู้ว่ามันลามเข้าต่อมน้ำเหลือง 2 ต่อม ขั้นตอนต่อไปก็คือว่าต้องให้คีโม เราก็ให้เป็นอาทิตย์ละครั้งละครั้งละครั้งทั้งหมด 12 ครั้ง ฉายแสง 25 แสง เบ็ดเสร็จเรียบร้อยใน process การรักษาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย1 ปี ซึ่งแน่นอนคีโมเนี่ยผลข้างเคียงมันสูงอยู่แล้วแหละ แล้วก็เราก็เจอผลข้างเคียงของมันนะ ทั้งผิวพรรณ ผมหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันคือเรารู้เลยว่าโอเคมันไม่เหมือนเดิมอะมันไม่สามารถที่จะกลับไปเป็นอย่างเดิมได้ คือมันพอละมันควรจะจบ ปรากฏว่าไม่จบ follow ไปจนถึง 6 เดือน ค่ามะเร็งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนหมอก็ตกใจว่าเฮ้ยมันเป็นเพราะอะไร สุดท้ายก็เลยไป PET scan ดู พอ PET scan ปรากฏว่ามันลามเข้ากระดูกเรียบร้อยแล้ว อ่าน research ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็รู้มาว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีการทำ NK cell จนกระทั่งก็บอกผู้หลักผู้ใหญ่ให้ติดต่อไปที่สถาบันของด็อกเตอร์ท่านนี้ ก็ระหว่างนั้นก็ฟุ้งซ่านอ่ะ ก็ search ไปเรื่อยปึ้ง หน้าดรพิเชษก็เด้งขึ้นมา มันใช้วิธีการที่ว่ากระตุ้นให้ร่างกายเราสร้างเม็ดเลือดขาวขึ้นมา แล้วก็สร้างไอตัว killer T cell หรือว่า NK cell ตัวนี้เพื่อไปกำจัดเซลล์มะเร็ง ดูข้อมูล เฮ้ยมันเป็นไปได้ว่ะ วันรุ่งขึ้นก็ไปเลยเตรียมจะไปซื้อ ก็ไปที่เอสมานาเอสมานาบอกว่า เอ้ยวันนี้ด็อกเตอร์เข้านะ ดรพิเชษกับทีมแพทย์เข้า ให้เข้ามาเลย พอเข้ามาเสร็จปุ๊บก็คุยกับอาจารย์ กินไป1 เดือน ค่าจาก 53อะค่ะ ลงมาเหลือ 17 1 เดือนนะคะ ลงมาเหลือ 17 แล้วก็อาร์ตก็ตั้งใจว่าทุกเดือนนะ tentative ไว้ว่าเดือนหนึ่งเนี่ย วัดทีหนึ่ง ผลปรากฏว่าก่อนปีใหม่ไปวัด ไอแลบก็ส่งผลมา เราก็เปิดดูเขาส่งมาทางเมลค่ะ โทรศัพท์โหลดช้าจริงเลย โหลดปุ๊บค่อยๆเปิดก็พอเปิดเปิดเฮ้ย8 8อ่ะ เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ ก็บอกพ่อพ่อกรี๊ดเลยอ่ะ แม่กรี๊ดแบบ คือมันเป็นข่าวดีรับปีใหม่อ่ะ รู้สึกว่าเรากินแล้วดีขึ้นอ่ะ ผลมันดีขึ้นอ่ะ จะบอกว่าหายไหมก็ค่ามัน8ค่าปกติคือ0ถึง25แล้วเราค่า8เพราะฉะนั้นเราพิสูจน์ได้จากตัวเอง พิสูจน์ได้จากการที่อาร์ตไม่คือกำหนด condition อื่นๆเนี่ยให้มันหายไปหมด พิสูจน์ได้โดยใช้ตัวนี้อย่างเดียว แล้วผลมันก็ออกมาเป็นตัวเลข เดือนหน้าค่ะ ค่ามันคงจะต้องลงกว่านี้ แล้วอาร์ตคิดว่าคงจะหาย ก็หายแน่นอนอะประมาณว่าเราก็ต้องมีความหวังนะ คือแล้วก็หวังอย่างวิทยาศาสตร์ แล้วก็มั่นใจว่า เอ้ย ตัวนี้แหละที่ทำให้อาร์ตหาย ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอ้อมมาย่นค่ะ ปัจจุบันอายุ 48 ปีค่ะ เป็นมะเร็งเต้านม 10 กว่าปี ก็ไม่ได้คิดที่จะรักษาในแพทย์แผนปัจจุบันเลย ตอนที่เราเป็นอยู่เราไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไร เราก็น่าจะอยู่แบบนี้ได้ คนที่ใกล้ชิดเราเขาไปรักษาในทางนี้ อาการเขาแย่ลงแย่ลงในที่สุดก็จากเราไป เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะไม่รักษาทางนี้อยู่ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นของเราอยู่ได้มา10 กว่าปี ปีที่ 5 น้ำเหลืองจะเริ่มไหลออกจากหัวนม ไหลออกมาแล้วเราก็รู้ตัวแล้วว่ามันก็ใกล้เวลาของเรามาทุกที แต่เราก็ยังไม่คิดจะรักษาอะไร จนในที่สุดเต้านมมันก็โตขึ้นเรื่อยๆ แล้วอาการทุกอย่างในตัวนี้ก็จะแย่ลงมาเรื่อยๆ เราจะทานอาหารได้น้อย ทานอาหารได้น้อย ทานรสจัดไม่ได้ แล้วก็ทำอะไรก็เหนื่อยง่าย เต้านมที่น้ำเหลืองไหลนี่ ตรงหัวนมก็จะหยุดไหลแต่กลายเป็นแผลพุพองที่ด้านรอบข้างเต้าแทน แล้วก็จะมีเป็นแผลแตกออกมา จากนั้นอาการจะแย่ลงคืออาหารก็กลืนไม่ได้ ต้องใช้เป็นอาหารเหลวแทน แล้วนอนไอทั้งคืนเป็นตะคริว คือทุกอย่างมันแย่ลงแย่ลงมาเรื่อยๆ สามีได้พบกับนวัตกรรมแอปโก้ไปหามาให้ทดลองใช้ เราก็บอกว่าไม่ต้องซื้อมาหรอกคงไม่ทันแล้ว สามีบอกว่ายังไงก็ต้องลอง เพราะว่าอันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ที่มันไม่ต้องทำลายเซลล์ดีในร่างกายของเรา เข้าไปฆ่ากับเซลล์มะเร็งโดยเฉพาะ อย่างน้อยต้องให้ลอง เราก็เลยทดลอง เรารู้สึกตัวเองว่าทำไมเราไอน้อยลง ไอน้อยลง แล้วเป็นตะคริวที่เป็นทั้งคืนนี้ก็จะเป็นห่างลง แล้วอาการที่หายใจไม่สะดวก เราก็ดีกลับขึ้นมาทุกอย่างเลย จากที่เดินก้าวขึ้นมาได้แค่3ขั้น ค่อยๆเดินขึ้นไปได้ถึง17ขั้น โดยที่ไม่ต้องพัก ปกติ3ขั้นนี่ก็ต้องพักเหนื่อย คือแบบจะไม่ไหวแล้ว แล้วที่ปากเปื่อย คอกลืนอาหารไม่ได้ก็เริ่มกลืนได้ดีขึ้น พอผ่านไปเรื่อยๆ เรารู้สึกว่าทุกอย่างที่เราเคยเป็นเนี่ย มันจะดีขึ้นกลับเหมือนคนปกติทุกอย่างเลย ผ่านไป5เดือน เราสามารถออกไปทำงานเหมือนคนปกติได้ ไปเที่ยวได้ ใช้ผลิตภัณฑ์ของนวัตกรรมแอปโก้ได้3ปีกับ10เดือนแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันบรรจงเคซี่นะคะ เป็นมะเร็งเต้านมนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ไม่ทราบหรอกค่ะว่าเป็นมะเร็งเต้านม มันจะปวดแสบเต้านมข้างซ้ายที่เรามีอาการปวดแสบ ปกติแล้วดิฉันก็เป็นคนที่ตรวจสุขภาพร่างกาย ทุกปีอยู่แล้ว แต่พอคุณหมอบอกว่า มีก้อนเนื้อที่เต้านมข้างซ้ายให้มาตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ดิฉันก็ไม่ค่อยได้สนใจตรงนี้ แต่เราก็ตรวจร่างกายปกติอยู่แล้ว ก็คิดว่าตัวเองเนี่ยสุขภาพร่างกายดี คุณหมอที่ต่างประเทศก็บอกว่าเต้านมของคุณเนี่ยคุณต้องรีบมาตรวจหรือไม่ต้อง มาผ่าตัดแล้วนะ ดิฉันก็ตัดสินใจกลับมาจาก ต่างประเทศ มาที่เมืองไทย ท่านก็บอกว่าโอ้ไม่ไหวแล้วนะ คุณบรรจง คุณต้องรีบผ่าตัด คุณต้องรีบเลยนะคะ ในวันนั้นดิฉันก็ตัดสินใจเลยค่ะว่าเจาะ ไปตรวจ หลังจากพอตรวจเสร็จแล้ว ดิฉันก็ได้รับประทานนวัตกรรมของแอปโก้ตัวนี้ 12 วันคุณหมอนัดให้ไปตรวจ คุณหมอก็ทักเลยค่ะว่าทำไมแผลที่คุณเจาะเนี่ยเหมือนกับแห้ง ดิฉันก็บอกว่าดิฉันทาน นวัตกรรมตัวนี้แหละค่ะ เอาโชว์คุณหมอด้วย คุณหมอก็บอกดีนะ แล้วก็ดิฉันก็บอกว่าดิฉันจะไม่ผ่าตัด คุณหมอก็บอกว่ายังไงคุณต้องผ่าตัด แต่ดิฉันก็ยืนยันว่า ไม่ขอผ่าตัดค่ะ จะขอรับประทาน นวัตกรรมตัวนี้ก่อนได้ไหมคะคุณหมอ คุณหมอก็บอกว่าตามใจคุณนะ ดิฉันรับประทาน นวัตกรรมตัวนี้มาได้ 20 เดือนนะคะ อาการนะคะตอนนี้ไม่มีปวดแสบในร่างกายแล้ว ไม่มีจี๊ดจ๊าดในเต้านมที่เราเคยเป็นเคยเจ็บปวดนะคะ ไม่มีอาการอะไรที่จะเกิดขึ้นกับเราแล้ว ตั้งแต่เรารับประทานตัวนี้มา ก็ดีนะคะ ดีมากๆเลยที่ว่าเราไม่ปวดแสบในร่างกาย ไม่มีเวียนหัว ไม่มีปวดแสบในร่างกายแล้ว